เป็นคัพเค้กอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ครับผม
นี่คือขายส่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ขายส่งอย่างเดียวครับผลิตอย่างเดียวเลยครับ
อืมก็เลยมิน่าถึงมีโปรโมชั่นแบบนี้ผมก็ยังงงเอ๊ะทำไม เยอะจังเลยซื้อกันทีใหญ่สมมติอยากจะกินแค่2ชิ้น3ชิ้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องไปซื้อตามร้าน
ถูกต้องต้อง
ที่เป็นเบเกอรี่ที่เขารับไปอีกต่อหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผมใช่ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใครไปเยี่ยมโรงงานเราก็ให้ชิม
อ๋อไปชิมได้โอ้ไปชิมฟรีได้ครับท่านผู้ชมฮะ
ไปชิมได้ ได้ครับผมยินดีครับไปชิมที่
เอออย่างนี้น่าสนใจนะฮะโรงงานอยู่ที่ไหนกัน
ครับผม อยู่รามอินทรากิโลเมตรที่8ครับ
รามอินทรากิโลเมตรที่8
ก็ ถนนคูบอนครับ
อ๋อคือเข้าไปในถนนคูบอนแล้วก็จะเห็นป้าย
คูบอน เข้าไปในคูบอนซอย25
คูบอนซอย25 ครับ
25 ครับผมเข้าไปประมาณสักบ้านหลังที่9ซ้ายมือสีแดงๆเนี่ยซ้าย
นะฮะ อ๋อจะติดป้ายไว้เหมือนกันไหม
ครับผมก็จะเห็นเขาทำงานอยู่ครับ
เห็นทำงานอยู่อ๋อไปชิมฟรีได้นะครับ
ใช่ครับผม ครับผมชิมฟรี
ถ้าเกิดชิมสัก100หน้านี่จะเป็นอะไรไหมฮะ
ก็ต้องมา100 วันนะ
โอ้โหอ๋อให้วันละชิ้นเหรอฮะ
วันละชิ้นครับผมคือที่นู่นเขาทำงานก็จะค่อนข้างยุ่งแต่ถ้ามีใครมาเยี่ยมเยียนก็ได้ชิ้นสองชิ้นอันนี้ต้องเรียนตรงๆเพราะเขาไม่สามารถที่จะดูแลได้ครบ
อ่า ครับครับ อืม ก็เข้าใจเข้าใจ
ครับผมอาจจะ
ผมก็แซวเล่นไปอย่างนั้นนะ
<laughs> แต่ว่า
<laughs> คงไม่มีใครแบบไปถึงกูขอชิมทีละ100นะ <laughs> เออก็ไม่แน่ผมน่ะชอบหม่ำด้วย
ครับผม
โอเคแล้วร้อยหน้าคือ ร้อยหน้าเนี่ยเรามีรสชาติเนี่ย ร้อยรสชาติอะไรไหม
อ๋อไม่ฮะรสชาติก็หลักๆก็คือหกรสชาติใช่ก็มีที่ฮิตๆกันเลยคือช็อกโกแลต
หก มีอะไรบ้างครับ
กาแฟ
ช็อกโกแลตกาแฟ
วานิลาสตรอเบอรี่
วานิลา สตรอเบอรี่
ส้ม
ส้ม
ใบเตย
อ๋อนี่
อ่าอันนี้คือหกหน้าหลักๆใช่ใช่เออหกรสชาติหลักๆก็คือเนื้อเค้กเนี่ยจะมีตรงนี้เป็นหลัก
หกหน้าหลักอืม รสชาติ ครับ
เสร็จแล้วการแต่งหน้าการแบ่งเขาก็จะอีกทีหนึ่งครับผม
ทำไมถึง ทำแค่หกรสชาตินะ
เป็นที่ต้องการของ
ของตลาด
ทั่วๆไปใช่ใช่เพราะเราเคยทำรสชาติอื่นเหมือนกันแต่ลูกค้าไม่ได้ต้องการก็คือเราดูจากยอดด้วยฮะ
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้เคยทำแล้วหลายๆอย่าง
ใช่ มีครับมี
แล้วคราวนี้เราก็มานั่งดูว่ามันเอ๊ะโอเคคนชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็คัดให้มาเหลือเฉพาะในคิดว่าเนี่ยเป็นที่ที่คนชอบมากที่สุดแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
อืมแล้วในการทำเนี่ยนี่คือเราถึงจะสั่งโรงงานทำ
ครับผม
หรือว่า อ๋อโอเคสั่งโรงงานทำแล้วนี้ทางตัวคุณชัดพงษ์เองอะนอกจากคิดแล้วมีส่วน ตรงไหนอีกบ้างไหมฮะที่
เอ่อในเรื่องของการผลิต
ดูแลในส่วนนี้
production ใช่ไหม
ครับ
ส่วนของผมจริงๆก็คือการวางแผนเท่านั้นการดูเรื่องของยอดดูเรื่องของลูกค้าดูเรื่องของปัญหา
อืม อืม
เราก็เอามาบอกกับแฟนว่าควรจะปรับปรุงยังไงเพราะเราจะต้องมี
อืม
feedback กลับมาหาเรา
แสดงว่าคุณชัดพงษ์นี่คือเป็นส่วนจริงก็คือเน้นเรื่อง marketing
ถูกต้องครับผม
อ่าแล้วในส่วนของทางแฟนก็คือจะเน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เป็นหลัก production
production มากกว่า
ใช่ทั้งหมดใช่
อ๋อ
ครับผมแยกกัน
เอาจริงนะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะชอบในการที่จะ ชิมในการที่จะทานในการที่จะทำแล้วตัวคุณชัดพงษ์เองเป็นคนที่ชอบทานมาเนี่ย
ใช่ เออถ้าผมเค้กจริงๆก็ชิมเนี่ยฮะแต่เป็นคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่
พวกเค้กพวกเนี้ย ใช่ว่าดูจากรูปร่างอะไม่ค่อยน่าแต่อย่างผมเนี่ยน่าจะชัดเจน
ครับผมส่วนมากจะอาศัยชิม
<laughs> อืม
ชิมมากกว่าก็จะสุ่มฮะสุ่มชิมบางทีเราเข้าโรงงานก็จะให้น้องเอาเตานี้นะเอาไปให้ไปวางไว้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอฮะอ๋อคือไปดูว่าไอ้เตานี้ว่าเราอยากจะสุ่มชิม
เราจะต้องดู ครับผม ใช่ใช่
แล้วคือให้เขาไปวางไว้เราก็ลองสุ่มชิม
ใช่หม้อ ถูกใช่ครับผมเพราะแต่ละหม้อแต่ละการตีแต่ละเตาเนี่ย
อ๋อ อืม
ถ้าไม่สม่ำเสมอเนี่ยรสชาติก็จะเพี้ยนไป อย่างเช่น
อืม
ตอนเช้าเขาอาจจะทำดีหวานแต่ว่าไปกลางๆแล้วเขาอาจจะทำเค็มหรือเขาลืมใส่อะไรลงไป
ครับ ครับ
เราก็จะเดินไปสุ่ม
อืม
ทั้งครีมด้วยฮะ
โอเคครับผม
ครีมก็จะให้เขาจัดมาแล้วแต่ถ้าเราไปตลาดเนี่ยอย่างเช่นผมไปเดินตามห้างหรืออย่างเงี้ยแล้วผมไปเห็นรูปลักษณ์อย่างเงี้ยผมก็เอามาคิดเนื้องาน
อืม
แล้วก็บอกเขาว่า แบบเราอยากได้แบบนี้นะเขาก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้ดู
อืม ได้เดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องแบบอีกทีหนึ่งคงต้องพักกันสักครู่นะครับ
ครับผม ได้ครับผม ยินดีครับผม
ครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณชัดพงศ์โตสมภาพเจ้าของร้านซีดีครับครับยังอยู่กับคุณชัดพงศ์โตสมภาพเจ้าของร้านซีดีคัพเค้กนะครับกับรายการ KonThaiKhemKheang นะครับ คุณชัดพงศ์ครับเมื่อกี้ค้างกันไว้นิดนึง มีคำถามนิดนึงคือ เรื่องในการที่คิดหน้าเค้กเนี่ย วิธีคิดในการคิดเนี่ยคือมีเป็นร้อยหน้าเนี่ย มีไอเดียมีความคิดตรงเนี้ยมาได้ยังไงครับ
อืมก็ วิธีคิดคือบางทีเราอาจจะไปดูในท้องตลาดก่อนแล้วบางที
ไปดูนี่คือก็คือไปเดินตามตลาด
ใช่
หรือไปเดินตามห้างร้านเค้กอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ใช่ ครับผมใช่แล้วก็ดูข้อมูลด้วยจากเว็บเมืองนอกจากเว็บไซต์หรือคนหรือคือใช้วิธีสังเกตแล้วก็เราก็เอาตัวที่เราเห็นเนี่ย
อืม ครับ
จินตนาการนะว่ามันใช่อ่ะแล้วเราก็มาหาอุปกรณ์ที่หรือที่มันสามารถที่จะมาประกอบใช้ได้
อืม อืม ครับ
ครับผมแล้วก็เอามาลองทำดู
อืม
ครับผมลักษณะก็คือต้องไปเก็บข้อมูลให้ได้มากแล้วก็วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งผมอาจจะมีหน้าใหม่สักสองสามหน้าให้ทางพนักงานเนี่ยได้ลอง
อ๋อเดี๋ยวทุกวันนี้นี่คือทุกอาทิตย์ก็จะออกหน้าใหม่ๆมาตลอดนะฮะ
ครับผมมีตลอดครับผม
มีหน้ามีเป็นร้อย
ฮะฮะแต่ว่าการที่เราคิดได้แล้วเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ถ้าเราไม่พร้อมออก
อ๋อ
แล้วพอ มันมีการ rotate หรือมีการหมุนไปเรื่อยๆมันก็จะมีหน้าใหม่เนี่ยไหลเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องมานั่งรอ
อืม
อย่างเช่น
อืม
ถ้าเราไม่คิดไว้ก่อน พอถึงเวลาโทษนะครับพรุ่งนี้จะออกหน้าอะไรดีนะเอ๊ะลูกค้าเบื่อพรุ่งนี้แล้วไม่ใช่
อ่าใช่ใช่มันต้องมีเก็บมันก็เก็บไว้ในสต็อกแล้วค่อยดึงสต็อกความคิดเนี่ยออกมาใช้เรื่อยๆอ่า
ถูกต้องครับ ไม่ใช้ไม่เป็นไร ไม่เขาถ้าเขา เมื่อตลาดไม่ต้องการหรือตลาด ต้องยังต้องการของเก่าอยู่ของใหม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อ่า ก็ยังไม่ออกมาอ๋อ
เพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลาเราก็ค่อยๆไหลออกไปอาทิตย์หนึ่งก็มีสักสองสามหน้ามีใหม่มาเรื่อย
อืม อืม นี่อาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งป่ะครับที่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยที่ทำให้ซีดีคัพเค้กเนี่ยดังแล้วก็ขายดีเพราะว่า
ครับมันจะไม่เบื่อครับ
เออมันคือใหม่ตลอด
ถูกต้องครับผม
อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างสักนิดนึงนะฮะอย่างอันนี้ใช่ไหมฮะนี่เมื่อกี้ที่ผมพูดถึง
ครับผมครับ ครับผม
อันนี้นี่ได้ไอเดียมาจากอันไหนฮะ
อันนี
ที่เค้กที่มีโรยอันนี้เรียกว่าโรยมะพร้าว
้ มะพร้าวใช่ครับผม
เนี่ยฮะ
อันนี้ได้ไอเดียมาจากตัวมะพร้าวเนี่ยเป็นโรยตัวของโดนัท
อืม
คือก็จริงๆคนที่กินโดนัทเนี่ยเริ่มต้นก็คือจะเห็นมะพร้าวเนี่ยโรย
อ่าใช่
เราก็มีความคิดว่าก็มะพร้าวเนี่ยไปโรยในโดนัทได้
ครับ
แต่เราไม่เคยเห็นมะพร้าวมาโรยในนมเค้กหรือครีมเลยสักเจ้าหรืออาจจะมีคนเคยทำแต่เราไม่เคยเห็นในท้องตลาด
นี่นะอื ม ครับ
เราก็เลยไปคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราลองมาโรยดู
อืม
ทีนี้พอมาโรยโรยอย่างเดียวมันก็ไม่สวยอ่ะแต่งหน้า
อืม
แต่นี้การที่เราโรยมะพร้าวแต่งหน้าเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบเยอะนะครับตัวนี้ก็คือหนึ่งในตัวที่จะโรยมะพร้าว
อืม
มันก็จะมีการแต่งสไตล์เข้าไปอีก
อืมว่าผมขอหยิบมาเลยนะครับ
ครับผม ได้ครับผม จะหอมครับอันนี้เมื่อประกอบกับครีมแล้วก็จะหอมครับ
กลัวหลุดกลัวหลุด
ครับลองดมดูได้ครับผมแล้วพอมันหอมกลิ่นมะพร้าวเสร็จเราก็เอาครีมเข้าไปไปส่วนเอาแยมเข้าไปเพื่อให้มีกลิ่น
นะดม อ่า ทำไมต้องเป็นแยมทำไมทำแล้วก็เนี่ยนี่คือแยมใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผมก็สาเหตุที่ต้องเป็นแยมเพราะเนื่องจากแยมเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวมีรสชาติของธรรมชาติของผลไม้ด้วยเมื่อทานกับครีมกับมะพร้าวเนี่ยเขาจะได้ความกลมกล่อม
เออ อ่าครับผม อืม
ครับผม ก็เลยใช้แยมแต่บางครั้งเขาก็จะเอาอย่างอื่นมาประกอบด้วย
อ่า ก็คือแล้วแต่
แล้วแต่การแต่งหน้านั่นคือหน้าใหม่ๆขึ้นมาครับผม
อ๋อ
แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่ครับ
นะครับผม
ครับ
อ่าโอเคและอันเนี้ยฮะเอ๊ะอันที่มี Oreo เนี่ยฮะ
ครับผม
เนี่ยผมจัดไม่ดีเอาใหม่เมื่อกี้ผมจัดลงไม่ลงล็อกเดี๋ยวไม่สวยถ่ายไม่สวย
ครับผม
หาเรื่องจับไว้ไปดูดนิ้วเนี่ยอืม
<laughs> เป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อยดีครับผม
ครับผม
อ่าแล้วอย่างโอริโออะทำไมถึงต้องเป็นโอริโอ
คือโอริโอเนี่ยเราเห็นว่าเด็กเนี่ยชอบ
อืม
แล้วมันก็คือส่วนหนึ่งของช็อกโกแลต
ครับ
ก็เลยเอามาประกอบเอาโอริโอมาแต่นี้มันก็มีพิเศษอีกว่าเอ๊ะแล้วโอริโอ
อืม
ทำได้อย่างเดียวเหรอมันโอริโอเนี่ยเมื่อเราทำมาบางครั้งมันมีแตกมีหัก
อืม
ก็ดีกว่าทิ้ง
อ๋อ
เราก็เอาโอริโอเนี่ยมาทำการผสมกับครีมกลายเป็น cookie and cream
โอ้
ซึ่งก็คือไอติมที่เราเคยเห็นไอศครีม
อ่าเป็น cookie and cream
เวลาคนไปซื้อไอศครีมเห็นคำว่า
ครับ
cookie and cream สั่งมาเนี่ย
อืม
เขาจะมีโอริโอบดเราก็ไม่ได้ไอเดียเห็นไหมฮะเราก็เลยมาบดใส่กับครีมก็กลายเป็นเนี่ยกลายเป็นมีเกล็ดของโอริโอ
อืม
และมีการแต่งหน้าใหม่ก็คือใช้ตัวที่เป็นของแตกหัก
อ๋อ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเสียหรือทิ้งเราก็เอาตัวนั้นมา adapt ใช้
อ่า
กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าหนึ่ง
อือหือ
ครับผม cookie and cream ครับ
คือไปไหนนี่ก็คือได้ไอเดียตลอดว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับผม
มีหน้าไหนไหมฮะในนี้ที่เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นหน้ายอดฮิตซึ่งแบบเปิดมานี่เป็นแต่คนยังไงก็ เอากลับไม่ต้องเอากลับเลยอ่ะคือต้องทำตลอดเวลาตลอดเวลา
อืม ก็ที่ฮิตก็มีพวกฝอยทองพวกครับผมฝอยทองครับผม
ฝอยทอง อันเนี้ยนะ เห็นฮะกล้องเห็นไหมครับโอเคจะได้ไม่ต้องหยิบโอเค
ครับผม โอริโอ
อืม
นะครับผมแล้วก็เป็นพวกบราวนี่แล้วก็พวกแยมอะฮะ
อืม อ๋อนี่คือหน้ายอดฮิตเลยนะฮะ
ครับผมแล้วก็กาแฟ
อ๋อกาแฟคืออันนี้ใช่ไหม่ฮะ
กาแฟได้เลยใช ใช่อันนั้นคือมอคค่าฮะก็คือพวกนี้จะฮิตแล้วก็สั่งแทบทุกเจ้า
อ๋อ
ครับผม
อืมทำไมเคย research ไหมวิจัยไหมว่าหรือทำแบบสอบถามไหมว่าทำไมไอ้หน้าพวกนี้คนถึงชอบ
อืม ที่หน้านี้ที่คนชอบเนี่ยคือเราเริ่มขายก่อนเราจะรู้เพราะผมเป็นคนที่ มาลองตลาดขายเองก่อนกับภรรยา
อืม ครับผม
ก็ขายได้ประมาณ2-3เดือนนะฮะก็ขายทุกวันก็จะเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ อะไรรสชาติอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่มีก็จริงแต่ลูกค้าบางทีเขาให้ไอเดียเราเองเลยเช่น
อะไร อืม เออยังไงเขาให้ยังไงวะ
ยกตัวอย่างลูกค้าเนี่ยแต่งตัวดีมาเคยไปทานที่สยามพารากอนอย่างเงี้ยเขาไปทานขนมเค้กปลอมมาบางทีเขามาถึงบอกอุ้ยขนมเค้กเหรอไม่มีกาแฟเหรอเห็นไหมมันก็เป็นไอเดียที่ว่าเออ
อืม น่าจะมีนะ
แสดงว่าใช่น่าจะมีกาแฟนั้นในเมื่อคนนี้เขายังถามถึงแสดงว่าเขาเป็นคนทาน
อืม
คือเป็นจุดหนึ่งทำให้เราสร้างกาแฟขึ้นมาอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อ๋อ
อย่างบางคนก็บอกว่าแยมเอ้าแยมมีสองแยมเองเหรอทำไมไม่มีแยมนี้อ้าวแสดงว่าแยมนี้ยังมีคนทานอยู่
อ่ะแล้วฝอยทองคิดได้ไงฝอยทองเนี่ย
ฝอยทองนี่น่าจะเป็น concept ที่เดิมๆมาก่อนเพราะฝอยทองเนี่ยมาประกอบกับ ผมเรียกว่าชิฟฟ่อนนะครับ มาประกอบกับขนมเบเกอรี่ลายอีกประเภทหนึ่ง
อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่ผมเคยเห็นเหมือนกัน
เขาก็จะเอาฝอยทองมา
อ๋อเออใช่
ก็ที่เราเคยเห็นแล้วเขาโรยแต่ไม่มีครีม
เออเออ
คือฝอยทองเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่เห็นอยู่คุ้นเคย
เห็นอ๋อเห็นคุณเคย
ใช่แล้วเราก็เลยเอามาใช้กับครีม
อื
กับ
ม
ตัวเป็นที่เป็นเค้กครับ
ครับแล้วตัวพิเศษเนี่ยผมเห็นเนี่ยที่มีลูกกวาดมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรฮะเนี่ยอันเนี้ย
อืม อันนี้เขาเรียกทิวลิบอล
เออ
ครับผมคือตัวเนี้ยเราไปเห็นใน ท้องตลาดก็คือเราไปเห็นเด็กเขาทาน
อืม
เป็นลูกกลมๆ3 เม็ดเราก็เลยลองมาทาเออมันกรุบกรอบดี
อืม อืม อืม
เราก็เลยเอามาลองทานกับครีมเออมันก็เข้าได้เวลามันไปกัดเคี้ยวแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยคิดหน้าออกมา
อืม
แล้ว ตัวนี้ก็คือบังเอิญจังหวะเหมาะกับสีเราด้วย
อ่าสี
แล้วเนื้อเค้กก็เป็นสตรอเบอรี่ด้วยเท่ากับงานนี้คือสตรอเบอรี่หมดเลย
สตรอเบอรี่อยู่แล้ว ลงล็อก
ใช่
อ๋อ
และนี่ก็คือบังเอิญเป็นช็อกโกแลตด้วย
อืมอ๋อคืออันนี้ก็คือจริงๆ concept เดียวกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากไอ้ตัวรูปเนี้ย
ใช่ เนื้อครีม
มาเป็นช็อกโกแลตแทน
ใช่ใช่แล้วพอหลังจากนั้นแล้วก็อย่างตัวนี้ที่เหลือหรือมีเยอะเกินแล้วก็เอามาประกอบใช้กับตัวอื่นได้อีกมันก็กลายเป็นหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมาใหม่
อืม
โดยที่บางที
อืม
เราอาจจะเอาช็อกโกแลตเนี่ยมาประกอบใส่กับตัวนี้ด้วยหรือเอาเม็ดสีชมพูมาใส่ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ เออโอเคเนี่ยอ่ะผมนั่งดูแล้วแบบยังทึ่งกับความคิดของคุณมากเลยคราวนี้ที่จะถามก็คือ
อ่า ครับผม
กระบวนการ ในการคิดเนี่ย ยังไงมันคือ match ยังไงมันถึงแบบคือเหมือนกับพอคุณได้อันนี้มาปุ๊บคุณก็ไปอันนี้ต่อเลยแล้วก็เออต่อเลยมีกระบวนการในการคิดยังไงมั่ง
วิธีคิดเนี่ยจริงๆพอเราได้เนื้องานมาเนี่ยเราก็จะมาคุยกับทางแฟร์แล้วก็เด็ก
อืม ครับ
เราจะให้อุปกรณ์เขาเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมด
อุปกรณ์นี่มีอะไรมั่ง
ก็เช่นที่เราหามา
เออ
ผมก็จะไปซื้อตัวอย่างมาก่อน sample
ลอง sample นะคือเหมือนกับว่าเราไปเห็นที่อื่นมา
ถูกต้อง
แล้วก็ไปซื้อมาลองเอามาดูให้เขาดู
ถูกต้องหลังจากนั้นก็ โยนให้เขา
อืม
ไปเองเลย ให้เขา คิดอยากจะทำอะไรทำอย่ากำจัดเขาอย่าเขาเรียกจำกัด
อย่าจำกัด อย่าจำกัดความคิดเขาอืม
ความคิดเขาใช่ไม่ใช่คิดว่าเขาเป็นพนักงานเราแล้ว อย่างนี้สิอย่างนั้นไม่ใช่
เออ
ไปเลยแล้วบางครั้งอุปกรณ์ตัวหนึ่งเนี่ยบางครั้งก็ยกมาให้ผมเป็น10ชนิดเลย
อืมอืม
แล้วให้เลือกเฮียอันไหนใช้ได้เราก็มองคิด
จริงๆหน้าที่คุณก็คือหน้าที่คุณคือไปเดินนั่นแหละไปเดิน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 แล้วคุณเห็นอะไรที่มันแบบแปลกคุณสนใจคุณก็ซื้อมาเสร็จแล้วคุณก็เอามาให้เนี่ยทีมงานดูพอทีมงานดูเสร็จปุ๊บก็อ้าวอยู่ไปคิดต่อ
ถูกต้อง ว่าไอเดีย ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วเขาเกิดไอเดียของเขามาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำให้คุณดู
ถูกต้อง ใช่ครับผม
อ๋อโอ้กระบวนการเค้กก็
ครับผม
คิดแบบนี้เหมือนกันนะเพราะอย่างกระบวนการโฆษณาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีเหมือนกับว่ามี
อืม
layout วาดมีเป็น storyboard อะไรก่อนถึงจะมาทำเป็นหนังหรือทำเป็นอะไรกันได้
อืม
อันนี้ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คล้ายๆกันนะ สิ่งที่คุณเอามามันก็เหมือนกับเป็น
เอ่อ
reference ที่เขาแบบว่าเอามาให้ดูแบบบางทีในการอย่างสถาปนิกเงี้ยเวลาจะเขียนแบบเงี้ยเขามาให้ลูกค้าดูก็ต้องมีแบบเป็นภาพว่าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับไอเดียให้ดูว่าเอออย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมถ้าแนวนี้อ่ะโอเคถึงมาเริ่มเป็นจะไปวาดเป็น
อืม ไอเดีย
3D จะไปก็ค่อยลงมาเป็นรูปตึกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะเนี่ย
ผมจะใช้แนววิธีคิดแบบ เอ่อ